ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับวันนี้อยู่กับบอท90 นะครับก็วันนี้จะมาอัดไม่ได้อัดนานมากเลยครับ Skywars มาอยู่กับฟันนี่คงใช่ไหม
ใช่
<laughs> เอาไปเอาของ โอ้ยมีคนมาว่ะหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่มันยิงธนูมา
อ๋อไม่ใช่
ตายไม่มีอะไรเลย
ตอนแรกเราก็
ชิปไก่แล้ว
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวครับอะไรให้ เน่ามีคนมาเน่ามีคนมา โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ทำไมไม่ เรา
โอ้โหไม่เหลือ ก็อ่ะต่อไปนะ เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ ไม่มี เดี๋ยวเรากดเองแกกดไม่ได้เล่นโซโล่แล้วกันนะ เอ้าเตะชิปไก่ แกออกมาก่อน บาวแกออกจากกดสลามก่อนเว้ยไม่รู้เรื่องเหรอ กดสลามออกมาก่อนแล้วก็กด yes
เออ
เออมา โอเคเราขอของนี้ อ่ะต่อโอ้ไม่เคยชนะเลยพออ่านเนี่ยพอไม่อ่านนี่ชนะรัวๆเลย ถ้าเป็น Hypixel อ่ะด่านนี้เราใช้ยุทธฟ็อกเว้ยกระโดดได้โคตรสูง
อะไร
ยุทธกบ ไม่มีอะไรเลย
เรามีหมวกกับตัวเนี่ย
โอเคไม่มีอะไร
ไม่อะไร ทำไมเจอแต่ของไม่หยิบอ่ะ
เดี๋ยวไม่มีไม้อ๋อมีโอเคได้แล้ว
เรามีไม้อยู่เรามีไม้อยู่
ไม่ต้องละลงไปด้านล่างก่อน
แต่ว่าไม่มีดาบอ่ะครับ
ครับเลยเราครับดาบเหล็ก
เราครับดาบ
โอเคเอาไปเดี๋ยวเราป้องกันโอ้ย
เรา
เราคราฟ5 item โห เน่ามาเลยนะเน่า
ครับ มาแล้วดาบไม้ครับ ชาร์จได้ไหมเนี่ยเรามีลาพิษ
ไปกล่องข้างไปของข้าง คีน
คืออะไร
เรียบร้อยครับ Q2 ครับผม มาอยู่ที่ฝีตีนเอ้ยไม่ใช่ฝีมือ
หยาบพวกบอกว่าหยาบ
โอ้ยมันไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่นะเว้ย
ตอนนี้เราได้ดาบอีกแล้ว
โอเคดี
แต่ว่าตอนนี้เรามีไข่ซอมบี้อ่ะ
โอ้ไม่ต้องใช้เลย
มันพิการใช่ไหม เรดี้เดอร์ส
ไปขึ้นขึ้นขึ้นต่อบล็อกขึ้น
ขึ้นด้วยเดี๋ยวมันก่อนล็อกเอาเลยครับ มีบล็อก
เอาไปเอาไปเอาไปไปไป
มาบ้านเรามีบล็อกน้อยอยู่แล้วบล็อกน้อยอยู่ทำอะไร
รีบรีบรีบต่อไปตรงกลางดีกว่าเว้ย
เฮ้ยทำไม ขุดยังไงวะเนี่ยเอากดที่ขวาไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น เลเจนด์มียา speed ไหมวะ
ได้แล้ว
Fire resistant ไม่ใช่
เนี่ยขุด diamond ไม่ได้ดิ
ไม่ต้องอย่ามากลางกระโดดดีๆ เออ
มาแล้ว ไหนวะ เอ้ยดีฝั่งนู้นมีกล่องอยู่อะไปเปล่าฝั่งเราปะ
เราไม่มีลูกธนูใช่ไหมเออไม่มียิงด้วย
ลงล่างดีไหมเฮ้ยเราเจอฝั่งเดียว
เฮ้ย
นี่อยู่ไหน
นี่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 
อยู่ไหน
โอ้ unbreak กับ smite โห
อันอยู่ไหนวะ
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังเราอ่ะ
นี่ด้านหลัง
อ๋อตกใจ
แล้วเจ็ดปน
ก่อนเลยไปแล้ว เก็บของเอ็นชาร์จอีกครั้งเฮ้ยตก
เอ้ยโชคดีโชคดีเฮ้ยมานี่มาด้านหลัง
ตาย
โอ้
ไหน
นี่นี่นี่ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนแล้วกัน มีคนมาว่ะเน่ามีคนมา
ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มีคนมามีคนมามีคนมา
โอ้โห ตกตีเอา อ้วน คิวได้ diamond โอ้โหแล้วเกลี้ยงเดินเดินต่อยเดินต่อย
เออแกได้ diamond sword แล้วเหรอ
ไม่ได้แค่ diamond ก้อนเดียว
อ๋อ
จะเอาเกราะปะ
เออขอรองเท้าขอรองเท้า
โซ่จะเอาปะ
เอามามาเอามาเอามามา
โซ่เอาปะ เอาของให้ เอาเก็บโซ่เนี่ย
เอา โยนมาโยนมาโยนมา เน่ามาด้านหลังด้านหลังมา
มาแล้ว
คิวหนึ่ง
เอาไปนั่นเกราะมีเกราะเก็บเกราะแล้วก็เอาไว้ต่างๆ นี่แหละเกราะเดี๋ยวให้แป๊บเอาไป จะเอาเหล็กปะ
เชน
นั่นนะเกราะเราโยนไปให้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวละเก่งแม่งไป
เอาเกงมาจะฟูแล้ว
เอาดีเนี่ยไหนแล้วเนี่ย
โอเค
หน้าเนี่ย
ขอบคุณครับ
ดูแล้วใช่ไหม
ฟูแล้วฟูแล้ว
ตีชาร์จดาบแล้ว ดาบเก่งดาบ พิษไปเอาอะไรเดี๋ยว unbreak กับ unbreak unbreak
โอ้ยเอาเหมือนกันนั่นแหละ
เอาเนี่ย มาแล้วโอ้โห
Power
เฮ้ยร้านที่ชอบตัวแกะไม่น่าเลย
เอาไปเอาไปเอาไป
เอามาไหน ตรงนี้มีสามไม่เอาอะทำอะไรไม่ได้ อุ้ยมีน้ำที่หกอ่ะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้
เราให้เฮ้ยไปบุกไหม
เมื่อก่อนแต่เรา
โอ๊ะตก
ท้อง ตายปะ
ยัง เก็บก่อน
ทำไมเอ็กซ์ไม่ได้ล่ะ
แกไม่มีเลเวล
เออเนาะเฮ้ยแต่ว่าเราได้ sharpness อะ
เออดีดีดี
sharpness กับเด็ก
แล้วว่าบุกดีกว่าไหมเน่าโอ๊ย
ได้ของ
เฮ้ยจะชนะว่ะ
กี่คนสาม
เหลือหนึ่ง
อ้าวลงสอง เหลือสองอ้าวกับมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวเรา ขอคิวเองนะ
เออได้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหยกับดัก เหรอวะโอ้ยตกว่ะนาฟันช่วยหน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่ด้านล่างระวังอย่าเพิ่งลงลงดีๆลงดี
ยังไม่ลงยังขึ้น
ๆลงดีๆลงดีๆ
อ๋อว่าไงว่าไงว่าไง กดดีกดดี
ระวังระวังโยดีๆลงดี เน่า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 ขุดตรงนี้เออขุดบล็อกนี้ขุดลงหัวขุดลงหัว
เนี่ย
เดี๋ยวดูให้ก่อนเออขุดมาขุดเลยขุดเลย
มันลงอ่ะ
น่ะไม่เป็นไรไม่มาเลยเร็วจะชนะแล้ว ลงเลยลงเลยฆ่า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 จีจีชนะ
จี้จี้อะไรตัวมาเลย
จีจีนะครับเอาออกก่อนไปถ่ายรูปก่อน
ไงวะ ออกมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนนาฟันอยู่ด้านหลังด้านหลัง
ไหนอยู่ไหนเอาล่ะโอเค
ด้านหลัง ครับก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ